คุณนะไม่ควรไปตอนนี้หรอ ฉันคิดว่าฉันคงจะดีขึ้นหลังจากนอนหลับอีกสักพักอะ ถ้าอย่างนั้นฉันจะเห็นคุณตอนนอนหลับแล้ว ถ้าอย่างนั้นนะฉันก็ควรไปนอนเร็วๆ โอ้โห ฉันนะนอนไม่หลับ ฉันรู้สึกเขากำลังจ้องมองฉันนะ ฉันนะจะนอนหลับในสถานการณ์แบบนี้ได้อย่างไร ฉันนะสะ โหยองอะ ดูดูดู จะโอเคไหมถ้าจูบเขาตอนที่เขากำลังนอนหลับอ่ะ ปึ้ง เซยอนนะ ก็คุณนะเออ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๋ สวัสดี <laughs> อะไร เดี๋ยว ขอบคุณที่มาครับ เชิญไปได้เลยครับ โอ้ยเซยอนนะอย่าลืมกินผลไม้ที่ฉันซื้อมานะ แน่ใจนะ ปิ้ง <laughs> คุณนะถ้าคุณทำอย่างนั้นนะจริงๆ คุณจะตายด้วยนะมือฉันนะ จะดีมากเลยถ้าคุณได้มา ทำไมคุณถึงอยู่ที่นี่ เฮ้ย จริงจังนะ เมื่อไหร่เขาทั้งสองคนจะดีขึ้นนะ อ่า ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เอ๋ ขอบคุณนะ น่ารักอะ พักผ่อนให้สบายนะ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ ชุดนอนติดกระดุมของคุณก็เซ็กซี่มากอะแบบอะ เอ๊ะ เอ๋ อ่า จริงจังนะ คังซานะ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย ปึ้ง อะไร ฉันเสียใจ คุณคิดว่าแค่ขอโทษก็พอแล้วเหรอ ดวงตาของคุณมีไว้ตกแต่งก็พอแค่นั้นเหรอ เขาน่ากลัว เพิ่งจะเช้าเองนะ แล้วคุณก็ทำให้ ฉันนะหงุดหงิดไปแล้ว ฉันจะมองให้คุณถูกที่หรือเปล่า ฉันนะขอโทษจริงๆ เฮ้ โนมิโนะอยู่พูดใจเย็นใจเย็นกับเขาหน่อยนะ เออ เออ ฮยองอะ ซาร่า เอ อะไร มองอะไรอยู่รีบออกไปซะ ฉาบมาเนอะ ครั้งหน้าระวังหน่อยคุณดูเหมือนหนูแฮมสเตอร์เลย เออหนูแฮมสเตอร์ หน่อย ฮายองถึงเขาจะเป็นคนแบบนั้นแต่เขาไม่เคยตีใครนะไม่ต้องกังวลนะ ฮายองอะ หน้าคุณแดงนะแน่ใจนะว่าหายดีแล้ว จะใช่ เอาล่ะขอบคุณพระเจ้าอย่างไรก็ตามอย่าลดระมัดระวังลงนะ เราไม่ หนาวบลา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  ผ้าห่มนี่นั่นน่ะโอ้ย โอ้ยน่าเขินจังไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันจะตาม หาทางทันทีที่ตกอยู่ในอันตราย ฉันเป็นตัวละครหลักในหนังสือการ์ตูน เรื่องซุนจองหรือเปล่านะ ยิ่งกว่านั้นฉันคิดว่าฉันดูเท่มากจริงๆฉันนะ ไม่รู้ฉันอยากวิ่งหนี ฮายองอะเอ๋ คุณแน่ใจนะว่าสบายดีใช่ไหม อะ เอ๋ เอ อะไรเอ๊ ให้เวลาฉันคิดหน่อย อะไร ไม่มีทางนะ เซยอนะ ตอนนี้ทุกคนสบายดีกันใช่ไหม ใช่แล้ว ขอบคุณนะ <laughs> คุณนะถักเปียมันดูน่ารักนะ เอ๊ะ เอ๊ะคุณรู้ไหม เย่เย่เขาบอกว่า ฉันน่ารักอะ คุณนะเคยรู้สึกไหมว่าเพื่อนของคุณเท่ขึ้นมาในทันที แน่นอนฉันมี คุณคือ แต่ทำไมล่ะ ไม่มีอะไรฉันแค่อยากรู้ ใช่แล้วฉันเห็น แล้ว ต้องเป็นคังสารแน่ๆบางทีอาจจะเป็นความผิดพลาดที่เรื่องแบบนี้มีคนหน้าตาดีมาก ไหม ฉันนะต้องกำจัดคังซานะ เป็นอย่างนั้นเหรอ แน่นอนนะ มาพูดอะไรก็ได้ คุณแค่รู้สึกตื่นเต้นตอนที่หน้าตาของพวกเขา ไม่ได้หมายความว่าคุณจะชอบพวกเขาเสมอไปนะ โปรดเชื่อฉันนะ ฉันเดาว่าคุณพูดถูกขอบคุณที่บอกฉันนะ ใช่ แต่งั้นนะเรียนให้สนุกนะฉันจะไปแล้ว ตกลง อะไร เออ อืม เอ๋ เอ๋ฮานาอึนะ ทำไมต้องเป็นคุณด้วย คุณไม่คิดว่ายองวันนี้จะแปลกไปนิดหน่อยเหรอ ขอขอบคุณที่รู้ทุกคนว่าใคร จริงจังนะ นึกว่าจะไปโดนจับซักแล้ว ยังไงก็ตามขอบคุณที่รับฟังฉันนะ ฉันกำลังจะไปตอนนี้ อะไร ฉันนะ ไปโรงเรียนก่อนช้านะ ฮายองอ่ะ หา เออ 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 คุณนั้นทิ้งฉันไปก่อนได้ยังไงเนี่ย ฉันหมายถึงว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ เหตุผลที่คุณต้องมีเวลาคิดนะฉันรู้เรื่องนี้ อะไรนะ เมื่อวานคุณเห็นแล้วใช่ไหม อะไร ฉันนะเอาถ้วยของคุณไป ฉันนะจูบทางอ้อมอะ ไม่ ฉันไม่รู้เลย อะไร แล้วใช่อันนั้นไหม คุณนะมีมากกว่านี้อีกไหม ฉันนะได้กลิ่นเสื้อผ้าของคุณนะ แล้วจูบพวกเขา จริงจังนะ ฉันไม่รู้เลยจริงๆอะ อะไร แล้วทำไมคุณถึงขอเวลาคิดล่ะ ฉันคิดว่าฉันลืมไปแล้ว ไม่ต้องกังวลนะ อะไรนะ ลืมสิ่งที่ฉันพูดไปก่อนหน้านี้ซะ ฉันจะลองอะ กองเสื้อผ้า ใครกันนะที่เขาจูบล้มเหลวในการลองอะ ฉันนะ พร้อมแล้ว คังซานะอายุ17อะ คังซานไปโรงเรียนแล้วเหรอขยันจังเลย ใช่ครับ ขอบคุณนะ ด้วยรูปลักษณ์และบุคลิกภาพและเกรดที่ดีกว่าคนอื่นๆนะ เขาเป็นที่ชื่นชมของคนรอบข้างเขา ป้าคุณดูสวยขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ โอ้พระเจ้า และสิ่งที่เขาชอบมากที่สุดนั่นก็คือ ฉันนะไปโรงเรียนแล้ว เอ๋ คุณนะไม่เบื่อบ้างเหรอที่ต้องทำแบบนี้ทุกเช้า แชะ เขา ไม่นะไม่เด็ดขาดมันสดชื่นและตื่นเต้นเสมอ ยังไงก็ตามฟังฉันนะฮายองอะ เมื่อวานที่โรงเรียนกว่าวิชา มีเด็กแปลกๆบางคนนะ ดีจังที่เห็นเธอทำงานหนักอะ ถึงฉันจะไปเรียนกว่าวิชา ฉันก็คงลาออกทันที ยังไงก็ดีเธอทำได้ดีเสมอแหละ จะพูดยังไงดีล่ะ ทุกครั้งที่คุณ ทำตัวเหมือนเด็กที่ทำใจที่ถูกแบบนี้ ฉันนะจำได้ตอนที่เราเด็กๆเลย อ่ะฮะ อืม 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 เออเออเออเอ๊ะเอ๊ะ มันอะไร มันไม่มีอะไรหรอก เพราะว่าฉันทำตัวเหมือนเด็กอะ ฉันเลยคิดว่าฉันน่าจะทำมากกว่านี้ มานั่นน่ะ ฉันหมายถึงยังไงเธอ ฉันนะขอโทษถ้าหากคุณรู้สึกไม่ดี เออ ไปโรงเรียนกันเถอะ อืม ฉันนะมีปัญหาฉันทำผิดพลาดอย่างร้ายแรง เฮ้ช้านะ ฉันไม่อาจมองย้อนกลับไปได้ ช้านะ เรามาถึงแล้วเราจะสอบกลางภาคในเร็วนี้ ดังนั้นฉันจะไม่ไปหาเธอตอนพักเที่ยงหรอกอะ ใช่ แล้ว เฮ้ช้านะ ท่านคังชานะ ช้านะ ช่วยพวกเราด้วยการสอบกลางภาคจะเข้ามาแล้ว แล้วพวกเราไม่รู้อะไรเลย ก่อนหน้านี้คุณพูดอะไรนะ รอสักครู่ ไม่มีอะไรฉันจะบอกคุณทีหลังนะ ฉันนั้นควรทำอย่างไรดี ฉันไม่มีสมาธิเพราะความอยากรู้อยากเห็นนะ ดังนั้นที่นี่ ใช่ โห ที่คุณครูได้ทำเครื่องหมายไว้ตอนที่หน้า18อะ พวกคุณควรศึกษาด้วยตัวเองอะ เออ ชาดูเหมือนจะกำลังกังวลเรื่องอะไรบางอย่างอะ แถมยังพูดน้อยลงด้วย มันคืออะไร คังซานคุณมีแฟนแล้วหรือยังอะ นี่ เอาละพวกเขาไม่ได้ผิดทั้งหมดอะแต่เอาจริงๆฉันก็กำลังคิดถึงเซฮยองนะ ฉันไม่ได้มีแฟนนะ วันนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะ ชานะ หืม แต่ถ้ายองเกลียดมันจริงๆผมจะทำยังไง ฉันนะอดทนมาตลอด ทำไมวันนี้ฉันเหมือนคนโง่สิ้นดี เรียนสิไอ้โง่ เซยอนนะ วันนี้คงเป็นวันที่ดีถ้าไม่มีใครมาขัดจังหวะ สวัสดี รู้ถูกต้องอ่ะ หืม มีอะไรมารบกวนคุณหรือเปล่า มันไม่ใช่สิ่งที่ฉันจะสามารถแก้ไขได้ ขวา ใช่ บางที เซยอนของเราฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ แต่ฉันหวังว่ามันจะได้ผลนะ ถ้าเป็นเพราะคังซานะ ฉันฆ่าเขาได้ด้วยซ้ำอะ ใช่ได้ งั้นนะฉันไปแล้วนะ สนุกกับคลาสเรียนของคุณนะ คุณด้วย ชัดเจนว่าเป็นเพราะคังชานะ ตีฉันทำไม เอ๊ะนี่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  อย่าลืมนะว่าใกล้จะถึงการสอบกลางภาคแล้ว ตั้งใจเรียนให้เต็มที่นะ ส่วนนักเรียนที่จะต้องเรียนเอง หลังเลิกเรียนก็อยู่ที่นี่นะ ใช่ ฉันนะต้องไปแล้วไปหายองเร็วๆ ฉันอยากรู้ว่าเขาจะพยายามพูดอะไร แต่ฉันส่งข้อความไปว่าเราจะกลับบ้านนะ แยกกันวันนี้เพราะว่าฉันไม่อยากได้ยินอะไรเรื่องนี้ พรุ่งนี้ฉันจะแกล้งว่าฉันไม่ได้ทำอะไรก็ได้ เพราะว่าฉันเป็นมนุษย์ที่ไร้อย่างอาย สมบูรณ์แบบคังชานะ ช้านะ เอ๋ ไปด้วยกันเถอะ ฉันต้องอยู่ที่นี่วันนี้เพราะว่าฉันมีธุระต้องทำอะ แต่คุณก็ถือกระเป๋าของคุณอยู่แล้ว สาบมานะ ฉันนั้นก็มีบางอย่างที่จะบอกคุณนะ อะไร ฉันถึงคราวเคราะห์แล้ว คุณสามารถเข้ามาใกล้กว่านี้ได้ไหม ฮะ คุณรู้ไหมเกี่ยวกับเช้านี้ มันไม่ได้รบกวนฉันจริงๆ ดังนั้นฉันโอเค เออ อะไร การแสดงออกที่น่าสะพรึงกลัว คุณหมายถึงว่าคุณชอบมันเหรอ ฉันจะทำอีกครั้งได้ไหม ฮะ อีกครั้งอะ ฉันนะเคยทำมาแล้วครั้งหนึ่ง ถ้าฉันทำอีกครั้งมันจะโอเคไหม เพราะริมฝีปากของเราไม่ได้สัมผัสกันนะ บางทีอาจจะมากกว่า100 เท่าด้วยซ้ำอะ อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง อิอิอิ อิไม่นะ มันมากเกินไป กลับบ้านกันเร็วๆนะ ฉันหิวมากอะ เย่ฮายองอะ